ครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง RiderMod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับตามที่ได้ผมได้พูดไว้ใน YouTube นะครับว่าจะมาสอนวิธี วิธีที่จะทำ เครื่องเกม PS2 ลงเกมนะครับ ผ่าน Memboot USB แล้วก็เล่นในเครื่อง PlayStation สอง นะครับ วันนี้จะมาสอนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับที่จะเขาเรียกว่า โปรแกรมที่จะ ทำ USB ของเราให้มีไฟล์เกมนะครับอของ PS2 แล้วก็เอาไปเสียบใน แฟลชไดร์ฟนะครับ ไปเสียบนะครับ นี่เห็นไหมครับอ่านี่ก็คือ แฟลชไดร์ฟของเราเนาะ นะครับ ให้เกมมันไปอยู่ในแฟลชไดร์ฟของเรานะครับ โดยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับก็ไปสามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ อ่าเห็นไหม USB นะครับ util นะครับ สามารถไปหาดาวน์โหลด ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มา ถ้าเราโหลดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เวอร์ชัน สองจุดสอง English Update นะครับ ถ้าจะเปิดโปรแกรมเข้าไปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนอ่ะผมจะเปิดโปรแกรมเข้าไปนะหน้าตาของโปรแกรมในการแปลงเกม PS2 นะครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมา เปิดอีกที อันดับแรกนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องเริ่มจาก ที่เราเขาเรียกว่า เริ่มจากการที่ต้องไป format แฟลชไดร์ฟก่อนเนาะ อันนี้แฟลชไดร์ฟของผมนะครับ สิบหกกิกนะครับ เดี๋ยวจะทำมาเป็นให้ให้ตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ว่าต้องทำยังไง อันดับแรกนะครับ เราก็เสียบไป เสียบ USB ไป เดี๋ยวผมเสียบ แป๊บหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ผมมันก็จะบอกว่ามี drive drive หนึ่งเนาะ เข้ามา import เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่เขาเรียกว่า This พี ซี หรือ พี ซี เครื่องนี้เนาะ ผมก็เปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็น drive หนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่าเห็นไหมเห็น drive หนึ่งก็คือ drive นี้นะครับ อ่า อ่าให้พี่น้องถ้าเกิดว่าของใครอ่ะมันมีข้อมูลเนาะ อ่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ใช้ นะครับ ขอให้เราไป format ก่อนครับ วิธีการ format ก็ง่ายๆครับ ก็คือ แตะไปที่อ่าไดร์นี้นะครับ แตะไปเลยอ่าแล้วก็กด คลิกขวานะครับ แล้วก็จากนั้นแล้วก็เราก็ไปกดที่รูปแบบนะครับอ่ะกดไปเลย มันจะโผล่หน้านี้มานะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่า format นะครับ อ่ะถ้า เราอยากต้อง format นะครับ เราก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะตกไปเลย เริ่มนะครับ ถ้าข้อมูล ในแฟลชไดร์ฟของใครยังมีอยู่นะครับ ก็ลบไปก่อน หรือว่าสำรองข้อมูลไปก่อน แต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ format เลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ กดไปเลยนะครับ ปั๊บ อ่า มันก็จะเตือนเราว่า อ่า จะลบข้อมูลทั้งหมดในอะไรนะ drive นี้นะครับ อ่า เราก็กดตกลงไปเลย ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไร ก็หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วครับ อ่า แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้เป็นยังไง หลังจากนั้นนะครับเราก็ ยังไง เรา format เรียบร้อยนะครับก็ อันนี้ก็จะว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะ โอเคนะครับเราก็ปิดไปอ่าอันนี้เรา ได้ แฟลชไดรฟ์เปล่าๆมาแล้วนะครับเริ่มต้นเนาะแฟลชไดรฟ์เปล่าๆมาแล้ว นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า ทำกันง่ายๆยังไงนะครับเดี๋ยวเป็นขั้นตอนต่อไป ลำดับต่อไปเลยเลยครับโอเคนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่เราไป format มาแล้วเนี่ยครับ อ่าใช่ไหมเอา เนี่ยที่เรา format มาเรียบร้อยแล้วครับเอามาที่เครื่องตัวเครื่องของ PS2 นะครับ อ่าก็เราก็เอาแฟลชไดรฟ์นี้นะครับอ่าก็ยังไงครับ กดไปที่อะไร ใส่ไปที่ USB ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> มือเดียวไม่ถนัดนะครับเสียบไปที่ USB เลยนะครับ หลังจากนั้นนะพี่น้องนะครับก็คืออะไรเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องถ้าใครมีเครื่อง PS2 เราก็เปิดเครื่องไปเลยนะครับ อ่าเปิดเครื่องเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้พี่น้องได้ดูนะครับ อ่าเราเปิดเครื่องที่เครื่อง PS2 ได้เลยนะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นยังไงก็จะเข้าสู่หน้า OpenGL เนาะ นะครับเปิดไปเลยนะอ่าแล้วก็แฟลชไดรฟ์นะครับ เป็นยังไงอ่าเปิดมาละ เราก็จะเห็นว่า USB นะครับไม่มีอะไรเลยว่างเปล่านะครับใช่ครับผมตั้งใจที่จะให้อะไร ที่จะให้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้มันอ่านแล้วก็มันก็สร้างไฟล์โฟลเดอร์ สำหรับที่ เอาไว้ใช้สำหรับ OpenGL ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับฉะนั้น ถ้าเราเสียบไอ้ USB เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะสร้างโฟลเดอร์อัตโนมัตินะครับให้กับอะไร ให้กับอ่าเขาเรียกว่าแฟลชไดรฟ์ตัวที่เรา format ไปแล้วนะครับสร้างโฟลเดอร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ คือปกตินะครับเราจะต้องไปสร้างที่คอมพิวเตอร์ก็ได้แต่ว่าคอมพิวเตอร์เราไม่มี โปรแกรม OpenGL เนาะเราก็ต้องใช้วิธีนี้ในการสร้างนะครับตอนนี้ไม่มีเกมอะไรนะครับเพราะยังไม่ได้ใส่เกมอะไรลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นยังไงครับ ปิดเครื่องครับ แล้วก็เราก็ได้โฟลเดอร์ได้อะไรมาเรียบร้อยที่เราจะไปต่อกันด้วยการสร้างเกม ใน พี ซี คอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ หลังจากที่เราถอด USB ออกมาแล้วนะครับถอด USB ออกมาแล้ว เราก็น่าจะได้โฟลเดอร์นะครับสำหรับ เตรียมเกมที่จะลงในแฟลชไดรฟ์ให้ให้มันอะไรครับให้มันสามารถที่จะเข้ากับเครื่องเกม PS2 เมื่อกี้ได้นะครับ โอเคเราเสียบไปเลยนะครับ USB เสียบไปเลยนะครับจะมีไดรฟ์ออกมานะครับ มีไดรฟ์ออกมาออกมาละ เพิ่มมาละ ปั๊บแล้วก็ยังไงต่อ กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหม มันจะสร้างพวกโฟลเดอร์นี้อัตโนมัตินะครับ เห็นไหมพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ เราปิดไปก่อนนะครับปิดไปก่อน ปิดไปก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ กดไปเลยนะครับ จะเข้าโปรแกรมเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไป สร้างไฟล์เกมนะครับ create ไอ เอส โอ นะครับ เห็นไหม create ไอ เอส โอ กดเข้าไปเลยครับ อ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นยังไงพี่น้อง เราก็ต้องไปหาเกมนะครับ เกมของ PS2 นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย เราก็ต้องไปดูนะครับ อยู่ drive อะไรนะครับ drive ต้นทางของเรานะครับ โอเค อยู่ไหน อยู่ได drive D มีไหม อันนี้มันคือ drive D เนาะ drive E อ่า แล้วก็กดไปที่ โฟลเดอร์เกมนะครับ มีหลายเกมเลย เอาสักเกมหนึ่งผมจะให้ พี่น้องนะครับได้เอาสักเกมหนึ่ง ซึ่งในนี้มันก็มีหลายเกมนะครับ ผมขอเอาสักเกมหนึ่งเนาะ เอาอ่า อะไรนะ มีหลายเกมอยู่นะ เอาสักเกมหนึ่งเนาะ เกม PS2 ผมเอา Pro Evolution นะครับ ในกรณีที่ว่าเราอยากจะเล่นหลายๆเกมนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบให้พี่น้องดูก่อน เราก็สามารถเลือกหลายเกมเข้าไปได้ ผมจะเลือกสักสองเกมนะครับ สักสองเกม เอาสัก เดี๋ยวกด Control ก่อนนะครับ กดสองเกมเนาะ อ่า เอาสักสองเกม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง กดสองเกม มือผมไม่ค่อยว่าง <laughs> เอา เอาสักอันหนึ่งก็ได้ Gran Turismo อ่ะ โอเค อ่ะ นี่เรา สองเกมแล้วนะครับ อ่ะ ผมเอาสองเกมนะ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ create นะครับ แล้วก็ไปลงเกมที่ไหนนะครับ สำหรับผมนะครับ การที่เราจะไปลงเกม อ่า ที่ไดไดแฟลชไดของเรานะครับ ได E ผมว่ามันช้ามากเลยครับ ผมคิดว่านะครับ อาจจะต้องแบบเราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ของเราขึ้นมาสักโฟลเดอร์หนึ่ง หรือว่าเราจะลงทาง ตรงนี้ก็ได้ครับ ไออะไรนะ ตรงได D ในแฟลชไดของเราเลยก็ได้ แต่ถ้าพี่น้องอยากจะ เร็วๆหน่อยนะครับ ไม่มีผิดพลาดนะครับ ก็สามารถ ไปลงที่ไดรฟ์อื่นได้ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ในแฟลชไดรฟ์อีกทีนึงก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ทำเลยนะครับ ทันทีเลย ผมของผมนะครับ ก็เอาจะอาจจะ ลงแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วก็ อ่า create นะครับ create เลย ผมกด create แล้วนะครับ สองเกมนะครับ พี่น้องจำไว้ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องรอแล้วครับ ทางนี้ต้องรอ มันจะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งให้เรานะครับ เปอร์เซ็นต์วิ่งให้เรา รอนะรอหน่อยนะครับ จนกว่า อะไรนะ มันจะแปลงเกมนะครับ เข้าสู่แฟลชไดรฟ์จนเสร็จนะครับ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ในนี้นะครับมันจะมีอยู่สองเกม ผมใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์ พอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ อ่าเห็นไหมนะว่า อ่า โปรแกรมนะครับก็ได้แปลงไฟล์ไว้ใน USB เพื่อจะเอาไปเล่นใน แฟลชไดรฟ์ USB ผ่าน PS2 นะครับ อันนี้นะครับก็สังเกตว่าตรงนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำเสร็จเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ก็ สองทับสองนี่ก็คือ สอง เกมนะครับอ่ามันได้ ได้แปลงอะไรผ่าน USB เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นแล้วครับเราก็กด close ไปเลยนะครับเราก็จะได้ไฟล์นะครับ เห็นไหม อ่ามันจะบอก เขาเรียกว่าไฟล์ไหนสำเร็จนะครับมันก็จะมี เขาเรียกว่ามี ข้อมูลนะครับไซส์ให้เราได้ดูนะว่า ไฟล์นี้ก็คือได้แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลย ปิดไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็จะมาดูตรงที่ อ่าจะมาดูตรงที่ไอ้แฟลชไดรฟ์ USB เนาะ เราจะเห็นได้ว่านี่คือข้อมูลนะครับอ่าหนึ่งสองสามอันนี้เท่ากับเกมหนึ่งนะครับ อ่าแล้วแต่เกมด้วยนะครับว่าเกมไหนเนี่ยอ่ามันจะ เขาเรียกว่าข้อมูลเยอะ ไฟล์ตรงนี้มันก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยห้ามลบเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครที่จะเข้าไปแก้ไขอะไร ผมแนะนำว่าไม่ต้องทำอะไร ตรงนี้นะครับ ยู แอล ซี เอฟ จี ตรงนี้สำคัญมากนะครับ พี่น้องนะครับที่จะมาแก้ไขดัดแปลง สมมติว่ามัน เกมพวกนี้เล่นแล้วมันไม่ติดนะครับทำได้อย่างเดียวก็คือลบทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้ามลบเด็ดขาดไม่มันจะไม่สามารถที่จะเล่นได้ ถ้าลบไอ้ไฟล์ตรงนี้ออกนะครับ อันนี้แฟลชไดรฟ์ข้อมูลในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอปิด นะครับ แล้วก็ไปลองเกมกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเกมกันนะครับ อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ที่เราได้ แปลงเกม PS2 มาเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเอามาเล่นกับเครื่อง PS2 ผ่าน USB แฟลชไดรฟ์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเสียบแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย ทุลักทุเล นะครับ เพราะว่าผมถือกล้องไปด้วยนะครับ ถือมุมกล้องไปด้วยอ่าแล้วก็เสียบนะครับ อ่าเสียบหน่อยนะครับให้มันเด็ดๆโอเค มีปัญหาไหม อ่ะเดี๋ยว อย่างนี้ได้ไหมเออได้ได้อยู่เสียบเข้าไป โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็ผมก็เปิดเครื่องนะครับจะมาทดสอบว่าเกม ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จนะครับ มันจะมองเห็นไฟล์เกมแล้วก็กด เข้าไปเล่นได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกัน นะครับ อ่าโอ้ย อ่าอ่าเห็นไหมอ่าฟิล์ม เอ็ม ซี Boot นะครับ อ่าจะมาดูกัน ครับ <laughs> เห็นหน้าผมสะท้อนหน่อย <laughs> โอเคนะครับ มาแล้วครับเนี่ยสองเกมนะฮะ เพื่อจะให้มัน สมบูรณ์แบบนะครับ เราก็ต้องมาลองกันแล้วล่ะ อันนี้ก็คือจอยนะครับ เราต้องมาลองกันละ อ่าโอเคลองกัน จากนั้นก็ยังไงครับ กด O ครับ กด O เราเอาเกมฟุตบอลเนาะเกมฟุตบอลอ่าลองกันนะครับ กด O ไปเลยพยะเขาให้อ่าโอเค เข้าเกมแล้วนะครับอ่าแสดงว่าเล่นได้ปกตินะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับอ่าโอเค เราจะมาดูว่าเล่นได้ไหมเอ่ยจากที่เราทำกันนะครับอ่าถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ บอกว่าเราจะไปหาเกมยังไงอะไรยังไง อยากจะสอบถามเพิ่มเติมว่าไปหาเกมยังไง ไปดาวน์โหลดยังไงนะครับ inbox มาคุยกับผมได้นะครับ ผมจะทิ้งอ่าเขาเรียกว่า ไลน์ ไว้ให้นะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มาคุยกับผมได้นะครับแสดงว่าเล่นได้นะครับถ้าพี่น้องมีปัญหาอยากจะถามว่าดาวน์โหลดที่ไหนอะไรยังไงต้องทำยังไงมีปัญหาสามารถมาคุยกับผมหลังไมค์ได้นะครับคอมเมนต์มาได้ก็ไม่เป็นไรคอมเมนต์มาก่อนนะครับแสดงว่าเล่นได้แล้วล่ะโอเคกด X นะฮะโอเคกด X อ่า Replay อ่ามันจะสร้างเซฟให้นะครับโอเคเรียบร้อยแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับอ่าอ่ามันบอกว่า channel ก็ได้อ่ะมันจะ channel cancel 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 อ่านะครับก็ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามช่องผมด้วยนะครับเพราะผมจะแนะนำวิธีดีๆอย่างนี้มาให้อยู่สม่ำเสมอนะครับเกมนี้ก็เล่นได้นะครับ ถ้าพี่น้องมีปัญหาอะไรนะครับ ถามผมมาได้นะครับอ่าหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมแนะนำอะไรไปในช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิขสิทธิ์แล้วก็โดนใบเหลืองอ่าโดนอะไรเขาเรียกว่าช่องบินเนี่ย คือผมก็เคยโดนมาสองครั้งแล้ว เพราะว่าไปสอนดาวน์โหลดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมต้องทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มาคุยกันหลังไมค์นะครับ โอเค กดไป โอเคแสดงว่าเกมใช้ได้นะฮะ เกมใช้ได้ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งฮะอ่าเห็นไหมกดสตาร์ทเลยดีกว่า บอยกดสตาร์ทอ่ากดสตาร์ทเรียบร้อย เล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับอ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง RiderMod-x Gaming นะครับสำหรับในการแนะนำการลงเกมใน PlayStation สอง นะครับโดยผ่านแฟลชไดร์ เอ็ม ซี Boot นะครับ โดยไม่ต้องใช้แผ่นนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้แผ่นนะครับ ผมใช้ USB ในการเล่น แล้วก็ไปแปลงไฟล์เกมนะครับ ก็ยังไงฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ